กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในหน้าค่าย BetFlix VP แล้วนะครับ พามาจัดเกม Jungle Delight นะครับผม ป่าแห่งความปิตินะครับ มาครับวันนี้ทุน สิบสี่ เค นะ เราจะ bet กันดอกละ ห้าร้อย ไปครับ ปั่นไปก่อนครับ ปั่น ปั่นมือไปก่อนครับ แปดเจ็ดห้า ครับผม ไป turbo auto เลยดีกว่านะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม ไปครับ ปั่นไปครับ สองพัน ครับ ไปครับ เงียบเหงาสะเกาใจอีกแล้วเหรอ อุ๊ย โยนกล่องมาเต็มแบบนี้ โอ้โห สามร้อยเจ็ดสิบห้าเอง อุตส่าห์โยนกล่องมานะ เสียดาย ห้าร้อยฮะ ไปครับ ลุ้นกันนะ อุ๊ย เข้า free game นะครับ โอ้โห ไวมาก อะไร มันจะเข้าไวขนาดนี้นะ บ้าบอคอยพอกันไปใหญ่แล้วนะ เหลือหมื่นหนึ่งเข้า free game นะครับผม ทุนหมื่นสี่ของเรานะ เท่ากับสี่พันอะ free game นี้สี่พันนะครับผม ต้องเอาให้คุ้มนะ อือหือ ยังนิ่งนะ รอมันเต็มครับ โอ้โห เสียฟรีไปหลายรอบมากครับ แอปเปิลนะ เอาล็อกแอปเปิลไปครับ หกร้อย องุ่นม่วงครับ ล็อกองุ่นม่วงไปครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ โอเค เราเริ่มล็อกเยอะ องุ่นม่วงอีกครับ พันสองร้อยห้าสิบครับ เหลืออีกสองรอบนะ อุ๊ย แล้วสับปะรดมาครับ ตัวแพงนะครับผม โอ้โห ก้อนโตมาเลยครับผม สวยงามนะครับ ก้อนโตมาจนได้นะ ไปครับ มาครับ องุ่นม่วงครับ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ก็ได้มาหมื่นเจ็ดเจ็ดร้อยนะครับผม ไปอีกหน่อยครับ ห้าร้อยฮะ โอ้โห เสียดายเมื่อกี้ไม่มีม่วงตัวแรก อือหือ สองตัวอีก อยากให้มันเข้า free game เหมือนกันนะ หกร้อย อยากแก้มือ free game อีกสักรอบหนึ่งนะ เจ็ดร้อยห้าสิบ อุ๊ย แล้วมาครับ ก้อนโตอีกแล้วครับ ช็อตนี้ เฮ้ย ช็อตนี้น่าจะได้เยอะนะ เพราะเป็นตัวแพงนะผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เลยนะ เป็นแตงโมตัวแพงนะผม โอเคเลยครับผม วันนี้ก็บวกแล้วนะ ต้องเลิกนะครับ จำเป็นต้องเลิกจริงๆนะ ใครที่รอชมยาวๆก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมปั่นยาวๆก็ได้ครับ แต่วันนี้บวกแล้วขอเลิกดีกว่านะผม โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ